คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ ใคร ที่กำลังอยากสื่อสารกับคุณ อ่ะเป็นยังไงบ้าง อาจจะเป็นใครสักคนเนี่ยค่ะ ที่ ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ บางทีก็แบบ อยากไปนู่นไปนี่ทำอะไรก็แบบ ไม่ค่อยจะบอกใครอะไรประมาณเนี้ยนะคะ บางคนอาจจะชอบธรรมชาตินะคะ บางคนอาจจะชอบเที่ยวในป่านะคะ ที่เต็มไปด้วยต้นไม้ แต่บางคนก็มีด้านนี้เหมือนกันนะ ที่อาจจะแบบ ไม่ค่อยมีจริตจะก้านหรือคำพูดคำจาแบบ ทื่อๆ ไม่หวานหูเท่าไหร่ คิดยังไง รู้สึกยังไงพูดแบบนั้นแบบดิบๆ แบบเรียวๆ แบบ ไม่ปรุงแต่งอะไรประมาณเนี้ย จนบางทีก็อาจจะปากแหมไม่ค่อยจะน่ารักนะคะ แต่เป็นคนที่อาจจะแบบ นะคะ มีมีเสน่ห์ในตัวเหมือนกัน มีความเย้ายวนอะไรบางอย่างในตัว ในความที่เขาหรือเธอคนนี้ที่ค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองแบบที่ไม่ค่อย แคร์ใครหรือฉันอยากจะทำอะไรฉันก็ทำอะไรประมาณเนี้ย อีกในหนึ่งถ้าเกิดว่า คุณอยู่ในความสัมพันธ์หรืออาจจะเคยอยู่ก็ได้ค่ะ เขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณแบบดูเป็นตัวของตัวเองแบบมากๆเลยนะ ทำอะไรแบบตามใจตัวเองมากจนบางทีแบบ เขารู้สึกว่า เอ๊ะ จะตามใจตัวเองเกินไปไหมนะ ลืมฉันไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย บอกกันก่อนก็ได้นะนะคะ แต่มันก็ดูมีเสน่ห์ดึงดูดนะในความที่คุณแบบทำอะไรตามอำเภอใจตัวเองอะค่ะ อืม ใครที่กำลังอยากสื่อสารกับคุณเป็นคนที่ปากหนักนะคะ อาจจะมีอะไรที่ แบบ ปิดบังซ่อนเร้นไม่ชอบแสดงออก คือในคำว่าปิดบังซ่อนเร้นเนี่ยไม่ไม่ได้ แปลว่าเป็น อะไรร้ายๆอย่างเดียวนะคะ อาจจะแบบแค่ปากไม่ตรงกับใจชอบเก็บไว้ซะมิดแต่แบบพูดออกมาทีอะไรเงี้ย แบบคนละเรื่องไปเลยนะคะ หรือสองเขาอาจจะมีเป็นคนที่อาจจะไม่ชอบแสดงความรู้สึกมีทำอะไรกับแบบเหมือนคนมีความลับนู่นนี่นั่นนั่นเพราะว่าอาจจะมีด้านที่เขา หรือเธอคนนี้ที่จำเป็นต้องปิดหรือพราง ก็เพื่อ ปกป้องตัวเองนะคะ อีกนัยหนึ่งถ้าเคยอยู่ในความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ถ้าเขามีอะไรในใจที่เขาไม่พูดเนี่ย เหมือนเขารู้สึกว่าเขาอยากจะพูดกับคุณแล้วนะนะคะใดๆก็แล้วแต่นะคะนะคะ คุณทำให้เขากล้าที่จะพูดมากขึ้นนะคะ ด้วยก็เป็นได้ เขาไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆนะ เขาหรือคุณนะคะ ครั้งหนึ่งเขาอาจจะเคยทำอะไรที่ไม่น่ารักกับคุณ ไม่แฟร์กับคุณ ไม่ยุติธรรมกับคุณ ไม่ใช่สิ่งที่คุณคู่ควรที่จะได้รับนะคะ และตอนนี้เขาถ้าเกิดว่าเป็นความสัมพันธ์ในอดีตเนาะ เขารู้สึกว่าตอนนี้สิ่งที่เขาเคยไม่แฟร์กับคุณน่ะ เขาได้รับคืนสนอง อาจจะเป็นความไม่สบายใจ หรือเจอคนปฏิบัติอย่างไม่ให้เกียรติ หรือแม้กระทั่งเอาเปรียบ ไม่ยุติธรรม ซึ่งเขารู้ว่าบางทีมันอาจจะเป็นผลจากการที่ฉันเคยทำอะไรไม่ไม่แฟร์กับเธอ หรือเอาเปรียบคุณทางความรู้สึกนะคะ อีกนัยหนึ่งถ้าไม่ใช่คนที่เคยเอ่อมีเรื่องไม่เข้าใจกันขนาดเนี้ย ก็อาจจะแบบว่าเป็นคนที่เกลียดมากอะไรที่ไม่แฟร์ เป็นคนที่แบบว่าไม่แฟร์นี่คือจะเกลียดไม่ชอบความไม่แฟร์นะคะ ค่อนข้างเป๊ะ เออ จะหัวร้อนง่ายๆนะกับความไม่ยุติธรรมในสังคมเนี่ยนะคะ อืม แล้วก็ใครบางคนในที่นี้อาจจะเป็นคุณหรือเขา อาจจะเป็นถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ หรือเธอคนนั้นเป็นผู้หญิง อาจจะมีใครสักคนที่แบบมีลุคแบบแรงๆเนาะ ทาปากสีแบบจัดจัดแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆอาจจะเป็นคนที่จิตใจดีนะ แต่เพียงแต่ว่าบางทีมันมีการเสริมลุคทำให้แบบว่าดูมีพลังจากข้างใน นะคะ ใครบางคนที่กำลังอยากสื่อสารกับคุณเนี่ยนะคะ อาจจะเคยทำให้คุณเสียใจ มานะคะ แล้วตอนนั้นนะวันนั้นที่ทำไม่รู้สึกรู้สาอะไร แต่วันเนี้ยเวลานี้อาจจะเสียใจที่ไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้นะคะ พยายามบอกไม่ ฉันไม่ผิด ฉันไม่คิดอะไร ฉันไม่หือ ไม่ ไม่หือ ไม่อื้อ ไม่สะเทือนใจใดทั้งสิ้น แต่จริงๆสะเทือนในวันที่เขาไม่น่ารักคุณนะคะ คุณอาจจะเคยร้องไห้เพื่อเขามาเยอะ ตอนนี้คุณไม่ได้ร้องไห้เพื่อเขาแล้ว คุณลุกขึ้นมาแบบ คุณได้รับความไม่ยุติธรรมมา คุณลุกขึ้นมาแบบสวยๆเชิดๆนะคะ แล้วก็ปล่อยเขาไป มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะ มอบคืนความยุติธรรมให้กับคุณ ปฏิบัติกับคุณอย่างสิ่ง ในสิ่งที่คุณคู่ควรที่จะได้รับนะคะ เอ่อ สองนะคะ เอ่อ ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่เนี่ย อาจจะแบบว่า อาจจะเป็นคนที่ ไม่อยากให้คุณเห็นด้านที่เปราะบางของเขาอะ เออ นะคะ จนบางทีอาจจะดูเหมือนแบบใจแข็งเป็นหินเหมือนกันนะ อืม แต่จริงๆข้างในอาจจะอ่อนไหวหรือเปราะบางเกินกว่าที่คุณจะรู้ก็ได้ค่ะ ใครที่กำลังอยากสื่อสารกับคุณ ช่วงนี้เขาหรือเธอคนนั้นหรือนะคะ อาจจะมีเรื่องสะดุดสะดุดในเรื่องของ ภาระหรือการเงินนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนในอดีต เขาอะอยากดูแลคุณแต่แบบอารมณ์แบบว่าตัวเองยังเอาตัวเองไม่รอด จะไปเลี้ยงดูใคร จะไป support ใครเขาได้นะคะ หรืออีกนัยหนึ่ง ครั้งหนึ่งอ่ะคุณอาจจะเคยดูแลเขา support เขาแต่เขา กลับอ้างมาตลอดว่าเออเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวอะไรแบบคือผัดผ่อนในการแบบที่จะทำให้กับคุณน่ะเป็นฝ่ายที่แบบได้รับจากคุณอย่างเดียวนะคะบางคนต้องบอกเลยนะคุณหรือเขาใครบางคนอาจจะ support กันเรื่องเงินด้วยอะนะคะแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความไม่ยุติธรรมเช่นเขาอาจจะเงินขาดมือ แล้วคุณก็ช่วยเหลือเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้ถ้าเป็นถ้าเป็นความสัมพันธ์ในอดีตหรือแม้กระทั่งณปัจจุบันใดๆก็ตามแต่นะคะโอเคปัจจุบันในด้านบวกก็มีค่ะเช่นเขาอะอยากจะเป็นคนที่แข็งแกร่งแข็งแรงทางการเงินมากกว่านี้ที่สามารถดูแลคนที่เขารักได้อย่างดีคือแบบถ้าฉันยังแบบไม่สามารถดูแลตัวเองได้อย่างดีฉันจะไม่ฉันจะยังไม่แบบเข้าไปในชีวิตเธอเพราะว่าฉันไม่อยากให้เธออะเดือดร้อนเพราะฉันเพราะถ้าฉันจะมีเธอในชีวิตฉันต้องดูแลเธอให้ดีที่สุดนะคะ แต่เขามีความปรารถนาในตัวคุณนะคะเขามี passion กับคุณแบบมากๆด้วยนะ คุณอาจจะเป็นความอบอุ่นนะคะคุณอาจจะเป็นกำลังใจให้กับเขานะคะเสมอมาและเหมือนเขามองคุณแล้วเขารู้สึกเหมือนมีแรงบันดาลใจด้วยค่ะนะคะอีกนัยหนึ่งถ้าเคสที่ห่างเหินกันไปก็รู้สึกว่ามันเหมือนดูไม่มีหนทางเลยน่ะที่เขาแบบจะเข้ามาหาคุณได้เขาอยากให้คุณน่ะเปิดช่องทางให้เขาหน่อยให้สัญญาณไฟเขาหน่อยได้ไหมเพื่อที่เขากล้าที่จะเดินเข้ามานะคะช่วงนี้คุณดูมีเสน่ห์บางคนดูแซ่บขึ้นดูเย้ายวนขึ้นดูเซ็กซี่ขึ้นนะบางคนก็แบบอาจจะแต่งตัวแบบโชว์ผิวนู่นนี่นั่นบางคนก็แบบอาจจะโพสต์นะคะเอ่อเสื้อผ้าแบบเปิดเนื้อหนังเปิดแผ่นหลังเปิดไหล่อะไรอย่างนี้ด้วยนะเซ็กซี่เกินไปละเขาบอกนะคะอาจจะมีใครสักคนที่ชอบอ่านหนังสือหรือชอบอยู่กับตัวเองมากกว่าที่แบบไปปฏิสัมพันธ์กับผู้คนนะคะอาจจะมีใครในนี้นะคะคุณหรือเขาคนที่กำลังอยากสื่อสารเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆให้เวลากับการอยู่กับตัวเองกับหนังสือมากกว่าที่จะไปแบบไปอยู่กับผู้คนมากมายอ่ะอีกในหนึ่งแต่เป็นคนอ่านคนได้เก่งนะนะคะและก็ต้องบอกก่อนว่าบางครั้งอ่ะเขาก็มองเวลามองคนเขามองเหมือนหนังสือเหมือนกันเช่นเหมือนหนังสือที่น่าอ่านบางคนแบบเขาอยากจะอ่านอยากจะเปิดหน้าต่อๆไปนะคะอืมอ่าใครบางคนในที่เนี้ยค่ะนะคะเขาอยากที่จะเข้ามาถึงตัวตนของคุณถึงบ้านถึงครอบครัวของคุณอยากจะรู้จักสังคมคนรอบข้างของคุณบางคนก็อาจจะอยู่ในชีวิตของของกันและกันแล้วนะคะได้รู้จักคนรอบข้างของกันและกันแล้วไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงนะคะครอบครัวนะคะถ้ายังก็อยากจะเข้ามาวันนี้นะคะมากกว่านี้อีกในหนึ่งเนาะ เหมือนมันมีภาพเหมือนกันค่ะ ที่เขาอะอยากจะมีภาพอนาคตนะคะ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับคุณนะคะ มีความเป็นครอบครัวด้วยก็เป็นได้ เขารู้สึกอุ่นใจนะเมื่อมีคุณ ถ้าเคยมีหรือตอนนี้ก็มีอยู่นะคะ เอ่อ ไม่รู้ใครในนี้นะคะชอบใจบุญสุนทานนะคะ อาจจะชอบเข้าวัดทำบุญตักบาตรไหว้พระนะคะ หรือไม่งั้นอีกในหนึ่งก็คือว่า คุณหรือเขาอาจจะเคยผ่านความทุกข์ความเศร้ามา แล้วคุณหรือเขาเนี่ยอาจจะไปเข้าหาในเรื่องของทางธรรม ทางธรรมธรรมะ หรือการพัฒนาจิตใจนะคะ การรักษาความสงบในใจด้วยก็เป็นได้ และมันมีคำว่า reaching คือการที่อยากจะเข้ามาหา ขอบางทีนะคะ นะคะ ถ้าเกิดห่างเหินกันไปเขาอยากจะเดินทางเข้ามาหาคุณ เพื่อที่จะคว้าตัวคุณกลับมาอีกครั้งนะคะ หรือสองอีกนัยหนึ่งคือว่าอยู่ในความสัมพันธ์แต่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเหมือนคนเปๆหลงทางจะได้มาเจอคุณ เขารู้สึกว่าเขามีเป้าหมายในชีวิตละที่จะเดินไปด้วยกันกับคุณนะคะ อาจจะมีใครสักคนนะคะที่เคยแบบลุ่มหลงมัวเมาบางสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิเลสอะไรก็ตามแต่ การเที่ยวราตรีนะคะ การดื่ม การสูบ หรืออาจจะเป็นการลุ่มหลงมัวเมาหรือ addict ในเรื่องของตัวบุคคล หรือแม้กระทั่งในเรื่องของงานก็ได้ค่ะ ไม่งั้นก็คือว่าอีกในหนึ่งก็คือ ถ้าไม่ใช่เป็นในเคสนี้ก็คือ เขารู้สึกว่าคุณช่างดูมีเสน่ห์เย้ายวนชวนให้ลุ่มหลงมากๆเลยณช่วงเวลานี้ และเขาละสายตาจากคุณไม่ได้เลย บางคนอาจจะชอบดูซีรีส์เกาหลีนะคะ อาจจะชอบ อาจจะอยากไปเที่ยวเกาหลีหรือไปชอบชอบไปเที่ยวเกาหลีหรือชอบทานแบบรามยอนหรืออะไรก็ตามแต่ที่ได้รับอิทธิพลแบบจาก K-pop หรือแม้กระทั่งชอบดู K เอ่อชอบฟัง K-pop ด้วยก็เป็นได้ บางคนอาจจะมีซีรีส์ในใจเรื่อง Itaewon Class อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่พักซอจุนเล่นเนาะนะคะ แต่แม่หมอยังไม่ได้ดูนะ <laughs> นะคะใดๆก็แล้วแต่ค่ะ คนที่กำลังอยากจะสื่อสารกับคุณเนี่ย เขารู้สึกคุณเป็นพื้นที่ที่เขาอุ่นใจปลอดภัยสบายใจนะคะ แล้วก็แบบฟีลเหมือนห้องนั่งเล่นน่ะที่แบบว่าสามารถนอนกลิ้งไปกลิ้งมาได้นะคะ นอนกรนให้คุณฟังอะไรเงี้ยนะคะ เรอให้คุณได้ยิน <laughs> คือสบายเกินน่ะ หรือไม่งั้นถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่มันสะดุดมีประเด็นน่ะ เขาอยากจะแบบได้มานั่งคุยจับเข่าคุยปรับความเข้าใจกับคุณอีกครั้งในที่ที่แบบผ่อนคลายสบายใจนะคะ คุณน่ะคะอาจจะพบเจอกันอย่างกระทันหันไม่ทันตั้งตัวอารมณ์เหมือนถูกหวยเนาะนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าเขาโชคดีมากเลยที่ได้มาเจอคุณนะคะสองในคำว่าถูกหวยบางคนน่ะ รู้สึกดีแหละที่คุณเข้ามาแต่แบบไม่อาจจะไม่ได้รักษาคุณไว้อารมณ์แบบย่ามใจอะนะคะด้วยก็เป็นได้บางคนอยากจะ พุ่งเข้ามาหาคุณนะอยากจะโผล่เข้ามาหาอย่างกระทันหันไม่ไม่ทันให้คุณได้รู้ตัวเคสนี้น่าจะห่างกันไปแล้วแบบฉันอยากจะมาเซอร์ไพรส์เธอหรือไม่กันหรือไม่ได้ห่างในความสัมพันธ์แต่แบบแค่อยู่ไกลกันนะคะและก็ต้องบอกก่อนในเนี้ยอาจจะมีใครบางคนที่ชอบเสี่ยงโชคไม่รู้คุณหรือเขานะคะก็เป็นได้เนาะ อ่าแล้วขอดูเพิ่มเติมใครที่กำลังอยากสื่อสารกับคุณนะคะ เอ่อเป็นคนที่ถ้าทำอะไรเนาะแบบ ทำจริงจังนะคะให้ใจกับมันมากมี passion ในการทำสิ่งนั้นนะคะในทุกเรื่องนะคะหรือไม่งั้นช่วงนี้เขาอาจเขาหรือคุณอาจจะแบบ มีแรงบันดาลใจมี passion ในการทำอะไรใหม่ๆไอเดียบรรเจิดนะคะอยากจะทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดเต็มหัวนะคะ มีคนชอบงานศิลปะชอบวาดรูปในนี้ด้วยแหละนะคะ หรืออาจจะชอบแต่งแต่งกายแบบ ที่แบบเป็นแบบมีความแบบติสติสหน่อยหรือไม่งั้นไม่ต้องติสก็ได้แต่แบบมีเอกลักษณ์หรือมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะมีคนแอบแบบเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์ในนี้ด้วยนะหรือไม่งั้นมีคนขี้ระแวงว่าคนอื่นน่ะจะเข้ามาหาแบบหาฉันนี่แบบมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยมีอะไรแอบแฝงไหมอะไรเงี้ยอาจจะเป็นคนที่ระวังตัวว่าคนอื่นน่ะจะมาล่อมาลวงมาหลอกมาเจ้าเล่ห์นะคะและอาจจะมีคนที่แบบชอบวิ่งนะคะหรือออกกำลังกายนะคะ ตอนช่วงนี้ใครสักคนเนี่ยเข้าฟิตเนสวิ่งเหลือเกินในลู่วิ่งหรือไม่ต้องฟิตเนสก็ได้ ไม่งั้นนี่นะเนี่ยคือว่าชอบวิ่งตามเหลือเกินสี่คูณร้อยเมตรมาราธอน ในความสัมพันธ์เนี่ยวิ่งตามเก่งวิ่งเก่งนะอันนี้เยอะไปเนาะอันนี้อาจจะต้องพักก่อนนะคะอย่าขยันวิ่งตามนักเลยนะคะ และใครสักคนในเนี้ยบ้างานนะคะมากๆอาจจะเป็นคุณหรือเขาแล้วก็ ในเนี้ยอาจจะมีใครเจอกันในในช่วงอายุที่น้อยกว่านี้หรือตอนที่อยู่ด้วยกันมันมีความแบบเป็นเด็กๆคิ้วๆนะคะใสๆชอบหอมจมูกชนจมูกเหม่งชนเหม่งหรือถ้ายังไม่ได้เจอก็อยากจะมาเจอนะคะหรือถ้าเจอกันหรืออยู่ด้วยกันหรือเคยอยู่ด้วยกันเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยต่อให้คุณอาจจะมีเอ่อหัวโขนของการงานแต่พออยู่ด้วยกันแบบมีความแบบเป็นแบบเป็นเด็กอ่ะเออนะคะอีกครั้งเนาะบอกแล้วมีคนชอบอ่านหนังสือแล้วชอบเก็บตัวค่ะนะคะคุยกับหนังสือเก่งกว่าคุยกับคนนะคะ เป็นคนเปิดใจยากด้วยบางครั้งนะคะแต่ถ้าให้ใจใครใครเข้าใครเข้ามาแล้วคือให้เลยเนาะอาจจะมีใครเนี่ยชอบเหลือเกินนะคะความนัวความหวานของชาไข่มุกนะคะอืมระวังน้ำตาลเยอะเกินไปนะหรือเอ๊ะ ใครไม่รู้ชอบแบบไปเที่ยวไต้หวันหรือเปล่า หรือชอบความไต้หวันอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่คุณกับเขาเจอกันหรือได้คุยกันหรือพบกันครั้งแรกเนี่ย มันมีความผูกพันอย่างรวดเร็วราวกับคุ้นเคยกันมาก่อน มีคนชอบดูหนังดูซีรีส์ในนี้ด้วยนะคะ ไม่รู้ใครเนาะ ลัคนาราศีคุณหรือเขานับถูกแบบนะคะ ลีโอ สิงห์ธาตุไฟนะคะ Virgo กันธาตุดิน Sagittarius นะคะ ธนูธาตุไฟ Aquarius กุมธาตุลมนะคะ และตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ มีเลขห้าจะมีใครสักคนเกิดวันพฤหัสนะคะ เลขที่เกี่ยวนะคะวันครบรอบวันสำคัญอายุหรือ ไอ ดี ก็ห้าสิบห้า ยี่สิบห้า ลงท้ายด้วยเลขห้า เดือนสำคัญอาจจะมีเดือนพฤษภาคมนะคะ แล้วก็มีคนที่อาจจะเกิดวันเสาร์ เลขที่เกี่ยวก็คือ เจ็ดสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ลงท้ายด้วยเลขเจ็ด เดือนที่สำคัญอาจจะมีเดือนกรกฎาคม แล้วก็มีเลขสิบนะคะ และอาจจะมีเดือนสำคัญคือเดือน เอ่อ ตุลาคมนะคะ เป็นได้เนาะ และอาจจะมีใครในนี้นะคะ เกิดวันอาทิตย์ไม่รู้คุณหรือเขา และพฤหัสพฤหัสมาอีกแล้วนะ เพราะเมื่อกี้ก็มีตัวอันนี้เนาะ เลขห้านะคะ ดาวพฤหัส ก็นั่นแหละนะคะ ไม่รู้ว่าใครนะจ๊ะอ่ะแล้วมาดูเขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ I can't hate you because I love you เขาบอกว่าเขาเกลียดคุณไม่ได้หรอกเพราะเขารักคุณนะคะ Murishina Idene นะคะ ช่วงนี้เอ่อใครหักโหมกับการทำงานนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ อย่าหักโหมนะ หรือคุณอาจจะเคยแบบ cheer up เขาตลอดนะคะ เป็นกำลังใจให้เขาเสมอมานะคะ I wish to see you again ฉันหวังปรารถนาที่จะได้เจอเธออีกครั้ง I want us to start over ต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งนะคะ Am I good enough for you ฉันดีพอสำหรับเธอไหม บางทีเขาก็ไม่มั่นใจ เพราะว่าไม่เอ่ออาจจะไม่น่ารักมาเยอะเนาะ <laughs> I'm trying to do the honorable thing เขาพยายามสร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพสร้างเกียรติสร้างศักดิ์ศรีของตัวเองอยู่นะคะช่วงนี้อาจจะทำงานหนักด้วย หรืออะไรที่เขาเคยไม่น่ารักอะเขาจะแบบอยากจะเรียกศักดิ์ศรีในสายตาคุณนะให้เห็นค่าเขาอีกครั้งกลับคืนมา Are you being with anyone else? นี่เธอ ตอนนี้เธอกำลังอยู่กับใคร กำลังสนิทกับใครใหม่ปะมีหึงนะ I feel so ashamed for stupidly treating you รู้สึกละอายที่ปฏิบัติกับคุณอย่างไม่น่ารักอย่างแบบไม่ฉลาดเลยนะคะ I feel a very strong connection with you. รู้สึกผูกพันกับคุณอย่างมากมายอย่างลึกซึ้ง Painful memories keep haunting me. เขาอาจจะมีความทรงจำที่เลวร้าย หรือที่เขาเคยทำไว้กับคุณน่ะ เขารู้สึกว่ามันยังหลอนเขาอยู่นะคะ I promise to come back for you. เขาบอกว่าสัญญาว่าจะกลับมานะคะ ถ้านานแล้วไม่ต้องรอค่ะ และ I am stuck here when all I want is freedom. I wish to I could fly away. ตอนนี้อาจจะติดขัดด้วยภาระหน้าที่หรืออะไรก็ตามนะคะ เขาอยากจะโบยบินมาหาคุณหรือเขาอยากจะเดินทางมาหาหรือเขาอยากให้ความสำเร็จเขาอะนะคะ เดินทางไปด้วยกันได้อีกครั้งนะคะ ได้ทำอะไรตามหัวใจกับคุณ ตัวอักษรหลอนใจนะคะ first name last name nickname ปัจจัยอื่นๆนะ ในการใช้ชีวิตเนาะนะคะ มีตัว A ตัว C ตัว E นะคะ F G นะคะ H K U แล้วก็ V นะคะ ก็ไม่รู้ว่าใครเนาะที่กำลังอยากสื่อสารกับคุณ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการเข้ามารับชมและรับฟังนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวทักมาได้ตามที่ปักหมุดไว้ให้นี้ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ